วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักและพันธุ์พืชโครงการผลิตพืชพันธุ์ดีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติในระยะฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด ตามแนวทางการจัดการน้ำท่วมภาคเกษตรไทย สี่ ระยะให้แก่เกษตรกรอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬที่ได้รับผลกระทบภัยพิบัติอุทกภัย วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ จัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและนิทรรศการเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมจังหวัดบึงกาฬศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬเพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยให้ประชาชนและอนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวง วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬดำเนินการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งในชั้นพันธุ์ขยายและชั้นพันธุ์จำหน่ายจากกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายและจังหวัดนครพนมรวมน้ำหนักสุทธิ ห้าแสนสี่หมื่นสิบ กิโลกรัม วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานประมงจังหวัดบึงกาฬลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและจัดทำแผนดำเนินงานแปลงเรียนรู้ด้านประมงภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อพัฒนากิจกรรมด้านการประมงภายในสภก.อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บึงกาฬลงพื้นที่ตรวจแนะนำการจัดทำบัญชีกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราโนสวรรค์พลแก้วสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสอนแนะด้านการจัดทำเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีและการบันทึกในสมุดเงินสดสมุดรายวันทั่วไปบัญชีแยกประเภททั่วไปทะเบียนย่อยต่างๆโดยมุ่งเน้นให้สามารถจัดทำบัญชีเบื้องต้นได้ด้วยตนเองณที่ทำการกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราโนสวรรค์พลแก้วตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมสภาเกษตรกรแห่งชาติฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าณโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อร่วมถอดบทเรียนและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนงานให้สอดคล้องกับแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจากบริบทพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อนำไปใช้เป็นกรอบในการขับเคลื่อนแผนแม่บททั้งในระดับนโยบายและระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬจัดกิจกรรม Kick Off ขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาผู้ครอบครองในเขตปฏิรูปที่ดินที่ไม่ยินยอมเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน หนึ่งร้อย ราย ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ ห้า บ้านนาซาวตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬดำเนินโครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬเพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรน้อมนำแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมทั้งให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬดำเนินโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเกษตรกรหลักสูตรการปรับปรุงคุณภาพผลผลิตยางพาราตามเทคโนโลยีการจัดการสวนยางอย่างยั่งยืนรุ่นที่หนึ่ง ณ สหกรณ์กองทุนสวนยางนครตาลเดี่ยวจำกัดตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬพร้อมทั้งแนะนำเกษตรกรใช้น้ำหมักปลาหมอคางดำฉีดพ่นบริเวณลำต้นและบริเวณโดยรอบเพื่อปรับปรุงคุณภาพผลผลิตยางพาราให้มีคุณภาพต่อไป วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการโครงการพัฒนาต่อยอดกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็งส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์และลดการใช้สารเคมีเข้าสู่การปฏิบัติทางการเกษตรที่ ดี จี เอ พี และโครงการเกษตรอินทรีย์ในโรงเรียนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมกุดทิงหนึ่งสถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการชลประทานบึงกาฬร่วมถ่ายโอนภารกิจงานสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านดอนเสียดให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬโดยโครงการชลประทานบึงกาฬได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้ใช้ประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรต่อไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยและโรคคอบวมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับโคและกระบือพื้นที่บ้านสายปัญญาหมู่ที่ แปด และบ้านสายปัญญาเหนือหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬโดยมีประชากรโคได้รับการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวและกระบือจำนวน สี่สิบหก ตัวรวมทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสาม ตัว วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬจัดประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ ณ ห้องประชุมสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ เพื่อขับเคลื่อนสนับสนุนงานและภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ด่านตรวจพืชบึงกาฬดำเนินการควบคุมกำกับและดูแลการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด